เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้สัญญากันแล้วนะ
ว่า
ไม่ต้องตามไปแล้วกันเพราะจะขอเป็นส่วนตัว
โอ้ย โถแม่คุณแม่ขนุนหนัง
คอกเนี้ย ขนปุยทุกตัว
ไม่ใช่หมา
จะเอาออกให้หมด
เธอ
ไม่คุยด้วย
แม่จะ
พ่อ
แม่จมูกกาฝาก
ถ้าเขาไม่รักเขาก็ไม่หยอกฉันหรอก
นี่ โดนเนื้อโดนตัวไม่ได้เป็นอะไรครับ
ไม่ได้ ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องรักตัวสงวนตัวอย่าง ขอร้องเถอะ อย่าใกล้ฉันเลย
ผมขอนะครับ
โอ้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 พี่ อันนี้งานงานบวชไม่ได้งานกาชาดจะมาตักไข่เหรอ ทะลึ่ง
นิดเดียวนะครับ
ถอยไปถ้าจะเล่นบอกก่อนนะ
ทำไม
จะตบจูบตบจูบไม่เล่นแบบเป็นก็ปล่อยนะ
ทำไมตบจูบแบบเขาไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวแม่ว่า
อย่าไม่ว่าแหละ
อย่านะขอร้อง
แต่ว่าลิเกมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราจะได้กันเราต้องตบจูบถึงจะได้กันนะครับ
ถ้ามันจริงอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอตบก่อนละกัน
ตบกูทำไม จะยังไงกับกู จะยังไง แต่ละแล้ว อยู่ของกูดีๆมึงตบกูทำไม
ใจร้าย ไม่จูบไม่ว่าต่อยอย่างเดียว โอ๊ย แทบปวดปากเลย ใจร้าย กูจะไปฟ้องแม่กู เฮ้ย น้ำเพชรมันขับ นะ แล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ย และเป็นผู้หญิงซะด้วย
เออ
สาธุขอให้เหมือนกูทุกอย่าง
ขอให้ความสามารถเหมือน